รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ที่มีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่าน เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเมืองแปดริ้ว ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทาง ที่เข้ามาท่องเที่ยวหาประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ของดีของฝากที่ขึ้นชื่ออย่างมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแปดริ้ว ก็เป็นที่ต้องการ ต่างคนต่างหาซื้อกลับไปฝากเพื่อน ฝากญาติ เพราะมะม่วงแปดริ้วของเขาดีจริง ๆ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการเมืองไทยดีๆพาท่านผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยลงพื้นที่นะครับไปดูในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตก็คือมะม่วงนะครับตอนนี้กำลังดังในจังหวัดฉะเชิงเทราเลย ไม่ว่าจะทานดิบทานสุกก็สามารถทานได้ และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูวิธีการแปรรูปนะครับมะม่วงแปดริ้ว
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะเป็นมะม่วงสามน้ำนะคะ เกิดจากดินสามรสนะคะ ที่เป็นอิทธิพลของน้ำจืด น้ำกร่อยและน้ำเค็มนะคะทำให้รังสรรค์รสชาติที่หวานพิเศษนะคะ หวานรสหวานหอมที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ อย่างปีนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลย ปีนี้จะอากาศดีมี ความหนาวยาวนานหน่อยผลผลิตมะม่วงเนี่ยก็จะออกเยอะนะคะทำให้มะม่วงล้นตลาดค่ะราคาต่ำมากค่ะ พอเอามาแปลงเป็นทาร์ตเนี่ยราคามันไม่ได้ตกลงเลยค่ะทาร์ตก็ชิ้นละ25 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจที่คนที่เขาเป็นแฟนคลับทาร์ตเขาชอบของเรานะคะอย่างตอนนี้ก็เป็น homemade เลยนะคะ ใช้แบบแรงงานคนไทยไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยค่ะก็อยากจะคงแบบนี้ไว้แล้วก็จะเพิ่มเติมตรงแบบอาจจะทำในระดับอุตสาหกรรมอันนี้ก็คือความฝันไว้ว่าอนาคตอยากจะไปให้ถึงตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่ได้ลงไปดูสวนมะม่วง ซึ่งถือว่าเป็นต้นทางกันแล้วครับ ทีนี้เราจะไปดูการแปรรูปเพื่อเพิ่มคุณภาพ สู่ของฝากขึ้นชื่อเมืองแปดริ้ว จะน่าสนใจแค่ไหน ตามมากันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงร้านทาร์ตมะม่วงชื่อดัง ขอแวะเที่ยวที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีแป๊บหนึ่งก่อนครับ ไปซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆ กับตลาดโบราณ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเมืองแปดริ้วกันครับ
แม่เรามาที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีนี่มาเจอร้านเก่าแก่นะกี่ปีแล้วครับคุณป้า
40-50 ปีแล้วจ้า
ปลาตัวใหญ่ๆโตๆ
ใหญ่เยอะด้วยนะจ๊ะ
แม่ต้องมาลองชิมแล้วครับไปกันต่อเลยไป
ตลาดบ้านใหม่100 ปี อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 สภาพตลาดเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวและ2ชั้น ตั้งอยู่ริมน้ำตลาดแห่งนี้ครับ เป็นศูนย์รวมของการค้าขายและแลกเปลี่ยนสินค้า อีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดครับ เอาแล้วครับ เดินเที่ยวมาได้สักพักหนึ่งก็ถึงเวลาไปพบกับการนำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ของขึ้นชื่อเมืองแปดริ้ว มาแปรรูปเป็นทาร์ตมะม่วงแสนอร่อย กับเคมิเบเกอรี่ใกล้ๆกับตลาดบ้านใหม่เนี่ยแหละครับ ไปกันเลยครับ
เอาละครับอาจารย์กิฟต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำทาร์ตมะม่วงนะครับที่บอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ที่แน่นอนตรงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์กิฟต์ได้แนะนำหน่อยนะครับว่าอันไหนเป็นพระเอกของเราวันนี้ครับเชิญครับ
ค่ะพระเอกวันนี้ก็จะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะที่นำมากวนนะคะอันนี้ก็จะเป็นไส้ของทาร์ตนะคะ
ครับ ครับผมแล้วแบบนี้เราใช้มะม่วงสายพันธุ์อะไรของฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ที่เป็นสายพันธุ์เด่นสายพันธุ์ดังของจังหวัดเลยค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วในส่วนประกอบต่างๆที่เราทำทาร์ตมะม่วงเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะนอกจากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกวนนะคะแล้วก็จะมีครีมชีสนะคะที่เรา blend เองนะคะแล้วก็เนยสดนะคะสูตร blend เองของทางร้านนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะ
ครับ
แล้วก็ มีแป้งที่เรา blend เองนะคะ
อืม
สูตรพิเศษก็จะมี อันนี้เป็นนมผงค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบต่างๆที่เราจะเอาไปทำทาร์ตมะม่วงที่นี่ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ยุ้ยด้วยนะฮะผู้ช่วยของเราที่นี่นะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยแต่ก่อนอื่นขอใส่ถุงมือก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเชิญครับเชิญครับ
ใส่ถุงมือ
เอาแล้วครับอาจารย์กิฟต์พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยดีกว่าครับเชิญครับ
ค่ะในขั้นแรกเราก็จะเอา ครีมชีสนะคะผสมกับเนยสดนะคะ
อันนี้ก็คือเนยสดใช่ไหมครับ นะ ต่อไปเราใส่อะไรต่อ
เราก็จะ เดี๋ยวเราจะ
เราต้องปั่นสอง
ปั่นสองอันนี้ให้เข้ากันก่อน
ให้เข้ากันก่อน
นะฮะแล้วแบบนี้เราใช้เวลาในการปั่นนานไหมครับส่วนประกอบทั้งสองอย่างเนี่ยครับ
ที่เราต้อง
ไม่นานค่ะ
ไม่นานให้มันละเอียดมันเข้ากัน
เราใช้เวลาในการปั่นมันต้องให้เข้าผสมกัน
ใช่ค่ะให้ครีมชีสกับเนยอ่ะเข้ากัน
ยังไงบ้างครับ ครับ ท่านผู้ชมครับนี่เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะตอนนี้แป้งพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะชวนคุณดอยมา
ครับ
ทำในขั้นตอนถัดไปนะคะ
ครับผม
ก็คือจะเอาแป้งเนี่ยไปประกอบกับพระเอกของเราก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะขอเป็นลูกมืออาจารย์กิฟต์ด้วยก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์กิฟต์จะให้ผมทำอะไรบอกได้เลยครับเชิญครับ
ค่ะ เดี๋ยวขั้นนี้เราก็จะชั่งแป้งนะคะให้ได้ตามส่วนก็จะเป็น20กรัมนะคะ
อืม20 กรัมชั่งไปก่อน
ค่ะ
นะครับ
ให้ได้20กรัมก่อน
โอ้เกินครับนี่
ต้องลอง
18นะครับท่านผู้ชม22นะครับต้องเป๊ะนะฮะใช่ไหมฮะ อันนี้ได้
ตอนนี้21ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
ประมาณนี้ก็ได้
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครบแล้วครับ20 กรัมนี่นะฮะทำไงต่อครับอาจารย์กิฟต์
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณดอยคลึงให้มันแบบสวยงามนะคะ
คือสวยงาม คืออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ให้แล้วก็พี่ก็ทำให้มันแบนๆเพื่อที่จะเอาไส้ข้างใส่ลงไป
ได้ครับ อันนี้อาจารย์ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ผมอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้เป็นแบนๆนะคะ แล้วก็
แบนๆไปอีก
เราจะหยิบไส้มะม่วงใส่นะคะ
ครับผม นี่นะครับก็เป็นพระเอกของเรานะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
มะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
โอ้โหนะฮะ
ค่ะ
แล้วกว่าจะมาทำเป็นแบบ นี้ได้เราต้องเอาไปทำไงมาก่อนนะครับอาจารย์
เราก็จะเอาไปกวนนะคะ
นะครับ
กวนให้ได้ความหวานตามที่เรา ตั้งค่าไว้นะคะให้ได้
อาจารย์มันจะหนึบๆครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะหนึบๆนะฮะเราใส่ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะนะฮะ คราวนี้
เราก็จะ
เราก็
ปั้นนะคะ
ปั้นไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปั้นให้ใกล้เคียงกับตัวแม่พิมพ์นะคะ
ครับ
วันนี้คุณดอยเลือกรูปหัวใจนะคะ
ครับผม พอเสร็จแล้วทำไงต่อครับอาจารย์
เราก็จะไปวางในแม่พิมพ์นะคะของอาจารย์เลือกวงรีก็เลยแบบจะปั้นให้มันเป็นรีๆนิดนึงของคุณดอย วางกลมๆได้ค่ะ
ครับได้ครับ ใส่ไปแล้วครับนี่ครับ
ค่ะจากนั้นเราก็จะพิมพ์
เสร็จแล้วอาจารย์
ค่ะ เราปั๊มกันเสร็จแล้วนะคะก่อนจะนำเข้าเตาอบขอหยิบขึ้นมาโชว์ผลงานกันนิดนึงนะคะของอาจารย์ก็จะเป็นรูปวงรีนะคะ
อา ครับนี่นะครับ ผลงานของผมก็จะเป็นรูปรถไฟนี่นะครับซึ่งเป็น
รถไฟ คีฮะค่ะเป็นหัวขบวนรถไฟคีฮะ
ใน
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราที่แบบอุดหนุนร้านเคมิตลอดเลยนะคะ
ครับผมนะครับน่ารักๆแบบนี้
ตั้งแต่ รถไฟคีฮะวิ่งมาแปดริ้วครั้งแรกนะคะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังให้การสนับสนุนร้านเคมิมาโดยตลอดเลยนะคะ
ครับ ครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเตาอบกันนะครับใช้เวลานานไหมครับอาจารย์
ค่ะ ประมาณ20นาทีค่ะ
อาครับผมไปกันเลยครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ครับหลังจากที่เราได้ลงมือทำนะฮะขนมทาร์ตมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะอยากให้อาจารย์แนะนำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้หน่อยครับว่ามีอะไรแบบไหนกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะทาร์ตมะม่วงก็จะมีในหลายแม่พิมพ์เลยนะคะอย่างแม่พิมพ์แรกที่ได้ทำออกมาตอนเริ่มพัฒนาสูตรก็คือ
ครับ อืม
แม่พิมพ์รัก RRU นะคะ
อืม
RRU ก็จะย่อมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะที่เป็นเจ้าของทุน
ครับ
ที่ให้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ตัวนี้นะคะ
อืม ครับแล้วอย่างอื่นๆล่ะครับอาจารย์เห็นมีแพ็กเกจสวยงามแบบนี้แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม็กแพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็น unseen เมืองแปดริ้วนะคะเราจะรวม unseen หลายๆที่นะคะของแปดริ้วมาอยู่ที่แพ็กเกจนะคะอย่างเช่น
อืม อืม ครับ
วัดโสธรวรารามนะคะ
อืม
พระพิฆเนศตลาดบ้านใหม่นะคะวัด
อืม ครับ
ปากน้ำโจโลที่เป็นเจดีย์สีทองนะคะ
อืม
อุโบสถสีทองค่ะ
ครับ
แล้วก็มีตลาดบ้านใหม่
ครับ
ค่ะ
ที่ผมเห็นอยู่นี่โอ้โฮสวยงามมากอันนี้ขออนุญาตจับนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับที่เป็นแม่พิมพ์นี่เป็นรูปปลาสวยงามมากตรงนี้มันหมายถึงว่ามีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ยังไงอะครับกับตัวนี้อา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาช่อนแปดริ้วนะคะ
อื ม
นับได้แปดริ้วพอดีเลยใช่ไหมคะ
8 ริ้วเดี๋ยวผมลองนับนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8ริ้วจริงๆท่านผู้ชมโอ้โฮ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ8ริ้วด้วยฉะเชิงเทราด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับคนที่เขาอยากจะมาที่ฉะเชิงเทราแล้วก็มาที่ร้านเคมิแห่งนี้อะครับอยากให้อาจารย์ได้ฝากหน่อยครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาที่ไหนได้ติดต่อได้อย่างไรบ้างอะครับอาจารย์
ค่ะ หลังจากสักการะหลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินทางมาที่ร้านเคมิได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดบ้านใหม่นะคะ เราก็มาช็อปชิมผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ แล้วก็มะม่วงพื้นถิ่นของแปดริ้วหลายๆสายพันธุ์นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยไปเดินเล่นต่อกันที่ตลาดบ้านใหม่ได้ค่ะ
อาจารย์ครับนอกจากผลิตภัณฑ์ทาร์ตมะม่วงแล้วที่นี่เคมินะฮะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมอะครับ
ก็จะมีชามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ
อืม
ผลิตจาก ใบยอดแล้วก็ดอกของมะม่วงนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีซอสมะม่วง หลายตำรับเลย มีสูตรสุกี้นะคะ
อืม
สูตรต้นตำรับแล้วก็สูตรมะม่วงสามรสค่ะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีไวน์มะม่วงนะคะ มะม่วงกวนทั่วๆไปมะม่วงหนึบ
อืม อืม
มะม่วงอบแห้ง แล้วก็มี ของที่ไม่ใช่ของทานด้วยก็จะเป็นพวกสบู่มะม่วง
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นทั้งหมดครับเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากนะครับที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับที่ใครๆที่มาเที่ยวที่ฉะเชิงเทราก็ต้องแวะมาที่ร้านเคมิแห่งนี้นะครับก็จะได้ทานทาร์ตมะม่วงอร่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นของยอดฮิตของจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์กิฟต์มากๆเลยนะครับวันนี้ที่
ค่ะ ขอบคุณคุณดอยด้วยนะคะ
ได้ พามานะครับ ลงมือทำนะฮะตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนแรกเลยแล้วก็จนถึงนะฮะนี่นะฮะโอ้โหเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อขนมฝากของฝากอร่อยๆกับทาร์ตมะม่วงแห่งนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวนะครับทานนะฮะทาร์ตมะม่วงก่อนนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับตอนนี้นะ
ฝีมือตัวเอง
หอมมากเลยนะครับขอตัวก่อนครับ
ค่ะ
ไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไป ท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
สินค้าแปรรูปคุณภาพจากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง จังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากความอร่อย ความคิดสร้างสรรค์ และความน่าสนใจแล้วครับ ยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรของชาวสวนมะม่วง จังหวัดฉะเชิงเทราได้อีกด้วยครับ แบบนี้แหละครับ มาเที่ยวเมืองแปดริ้ว อย่าลืมมาชิลมะม่วงอร่อยๆ หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเมืองไทยดีๆครับที่พาท่านผู้ชมลงมาในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรามาชมนะครับของดีเมืองแปดริ้วที่ขึ้นชื่อคือมะม่วงแปดริ้วนั่นเองครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี